พี่น้อง ย่าเดือดาวให้ดูเห็ดเอ กอแดงอันนี้จ้ะอืม คักมานี่ นี่ย่าดาวจะเก็บจักหน่อยกันจ้ะนี่ไปนี่ จ้ะ อืม นี่จ้ะ งามคักเนาะ นี่จ้ะ อืม อืมแล้วก็ไปนู้นอีกจ้ะ แล้วย่าดาวจะ เก็บกันจ้ะ พี่น้องดูเห็ดปวกเห็ดโคนดอกนี้จ้ะ ย่าดาวเห็นยาตุงตุงปิดอยู่ไง อุ้ยแต่ของหายากอยู่เรื่องพี่น้อง จ้ะ จ้ะ เก็บจ้ะเก็บ <laughs> งามงาม เราขาให้ดูเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินจ้ะสวัสดีครับ เอพบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์เหมือนเดิมจ้ะเรามาเข้าป่าเพชรสองเถา ตอนนี้ลูกยุคนี้เขากำลังฮิตนะจ้ะคู่จิ้น คู่จิ้นสองเถา คู่จิ้นหรือคู่จริงจ้ะพี่น้อง ได้หมดทั้งทุกอย่างอ่ะเนาะ คู่จิ้นตัวเนาะเข้าป่าละกันปีนี้ตลอดเลยย่าเขาคุณปู่ไปจับหาเก็บเห็ดนอร์เวย์ละกันเถอะมาพี่น้องมาจะได้เห็ดอะไรเด้งจ้ะพี่น้องนี่นี่ มันมีดอกเดียวแล้วอยู่หมูก็อยู่นี่ สองดอก น้อยๆกำลังขึ้นอยู่ ไม่เอาเราจะเอาแต่ดอกใหญ่ก่อน แอบอยู่อยู่นี่ เก็บไม่หมด ย่าดาวเก็บไม่หมดเอง เห็นแล้วเห็นแล้วใต้นี่เออดอกน้อย เอาคือเก่า เห็นแล้ว ไกลบ้านเนาะ ดอกน้อยเขาสุกไว้นะ ไว้ไม่เอาเอาแค่นี้จ้ะ เอา นี่จ้ะเห็ดมันปูโอ้ยถูกแล้ว
Du kan den.
อือฮะ ปู่ถามเธอได้เห็ดมันปูนี่มา แกเก็บเอบผลไม้ป่าคือเก่าจ้ะ ลูกผลไม้ป่าพี่น้อง จ้ะย่าดาวเก็บเห็ดคุณปู่สเวนก็เก็บผลไม้ป่าจ้ะเต็มนี่ จะไปหาเห็ดกันต่อจ้ะ เดินมาจากปวกต้องได้เห็ดกันแต่ละมันปูนเมื่อกี้ทำว่าเห็นว่าปวกจ้ะอยากต้องทิ้งต้องการคือกัน อยากกินมานั่นไปบ้านเก็บ ไปเกาะอีกก้อนหนึ่งเก็บมาได้กินอร่อยดีสองตู้บุญานี่จ้ะพี่น้องป่าเห็ดยาดาวโดนก้นแหลกไปเลยเออแตกเลยแต่ก็เอาคือเก่าเนาะจะขัดเอาเล็มเอาโดนคุยเขี่ยหมดเลยเสียดายซะเห็ดกำลังขึ้นโดนเขี่ยหมดพี่น้องเห็ดกำลังขึ้นจ้ะก็ใครเก็บก่อนก็กรุณาช่วยปิดหลุมมึงเด้อจ้ะเห็ดมันขึ้นใหม่เสียดายเห็ดเนี่ยเลยตัดทิ้งไปจ้ะถึงก็จะเก็บไปก่อนได้มันก็ไม่หมดดอกพี่น้องเราก็เล็มเอาจากนี้ดอกไม้ปิดไว้ดอกเราคัดเอาดอกเอาพอเอาได้จ้ะพอเห็ดมันเริ่มขึ้นใหม่คนหาไปก่อนก็เพียงแต่ก็อย่าเปิดไว้หลายด้วยจ้าป่ามันแห้งเดี๋ยวทีหลังพวกเราก็ไม่มีเก็บอิฐถ้าปิดไว้มันก็ขึ้นเรื่อยๆจ้าพี่น้องนี่จ้ะเรากำลังพัดด้วยซ้ำนี่ขึ้นใหม่ๆมาเด้อจ้ะพี่น้องลืมวัดดีไปนี่จ้ะป่าแล้วก็ถมไว้แล้วแหละนี่อีกจ้ะนี่ลืมลืมวัดดีพี่น้องเดี๋ยววัดดีพี่น้องกันนี่จ้ะปูแหวกไปให้อันนี้โอ้ยเราถอยเหยียบแตกตรง <laughs> นี่แหวกไปให้อันนึงนี่ดอกนึงจ้ะอู้ขาใหญ่พี่น้องขาใหญ่ใหญ่จ้ะโอ้โหเก็บงามๆก่อนแกอุตแกอุตส่าห์แหวกให้เนาะปิดไว้กันพี่น้องปิดจ้ะนี่เราก็ปิดเห็นให้ตั้งดอกนึงคุณปู่ก็ได้ใจดีแท้ๆนี่จ้ะหลังจากเราเดินมาอีกปวกนึงข้ามมาปวกใหม่เราก็จะเห็นอยู่นี่พี่น้องก็พอได้พอได้เก็บได้เล่มอยู่จ้ะเด่นเขาเราไม่รีบไม่ร้อนเขามาแต่เช้าเราก็มาสายๆอะไรดอก <laughs> นอกจากนั้นระหว่างงานโอ้ยแตกระหว่างงานสองเท่าให้เขาอิ่มแล้วเขาก็นั่นดอกแตกน้องแตกจ้ะค่อยๆตะกร้ามานี่มาตะกร้ามานี่มา นี่ยาก็เอากระป๋องติด ตะกร้าเห็ดมาพร้อมเพื่อได้เก็บ เอ แบล็คเบอร์รี่ช่วยปู่ จ้ะ ที่ดินที่โดดก็ยังดีกว่ามัน นั่นจ้ะเอาไปก่อน เราเห็นแวบๆอยู่ในนี้จ้ะ อยู่ในยา เก็บไม่ดีก็แตกเด้อจ้ะ นี่จ้ะตรงนี้เก็บมันปูเคยขึ้นวันนี้ไม่เห็นจักดอกเลยแล้วก็หาดา เห็นแต่เห็ดอย่างอื่นจ้ะ เห็นแต่เห็ดนาแลแล้วก็เห็ดยาเห็ดอัน นี่จ้ะเห็ดนาแลเท่าแล้ว มันปูไม่ได้จักดอกตรงนี้จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะหลังจากเราลงเขามา นี่จ้ะ เหลือตาเขาเขาไม่มาถึงมาตรงนี้เนาะ นี่จ้ะพี่น้องเหลือเขาเราก็ได้อย่างนี้แหละจ้ะค่อยๆเก็บค่อยเล็มไป ในเมื่อปีนี้เฮ็ดมันไม่มากจ้ะ นี่เก็บเก็บเฮ็ดไม่พอเดือนดอกปลายเดือนเอ กันยานี่ก็ อากาศหนาวเลยเด้อจ้ะทางเมืองเหนือ เผลอก็จะเก็บไม่ได้ต่อครับปลายเดือนแล้ว คอยดูกันต่อไปจ้ะ นี่จ้ะ ฝนอยู่ก็ยานี่ พี่น้องเห็นไหม ฝนอยู่แต่ยาไอ้นี่จ้ะคัดเอาแล้วเห็นอยู่แป๊บดอกนี่ พี่น้อง ย่าเดือดดาวให้ดูเฮ็ดเอ กอแดงอันนี้จ้ะอืม คักมานี่ นี่ยาดาวจะเก็บจักหน่อยกันจ้ะนี่ไปนี่ จ้ะ อืม นี่จ้ะ งามคักเนาะ นี่จ้ะ อืม อืมแล้วก็ไปนู้นอีกจ้ะ แล้วยาดาวจะ เก็บกันจ้ะเก็บพี่น้อง เก็บเลยจ้ะวันนี้ ตีเตือนก็จะไม่ตัดดอก คัดเอาไป เอาไปจักแกงหนึ่งจ้ะ ปวดเงินไปเลย ตัวเด็ดกันนี่ก็ไปแล้วก็บานไว้ไว อืม ค่อยบางๆนั่งตัดดินเนาะตอนกินข้าวก็ได้จ้ะ ไปก่อน จ้ะไปเอาหมูนี่อีก อยู่ดึง เอาดอกนี้กันจ้ะ เอ็ดก็แดง ดอกงามๆขางามๆมันใบแบบไม่เอา ตุ่มแล้วตรงนั้นไม่งาม ดอกนี้จ้ะ แตะก่อนไม่กินเลยเด้อนี่ แต่ก่อนไม่ยิบเอาเลยแหละ นี่จ้ะ เดี๋ยวยี่ต้องเอาใส่กระเป๋าไปหลังนะมันช่วยกันแบ่งเบา ไปต่อเดี๋ยวดอกหน่อยดอกนึงมาเฮ็ดมันปูจ้ะ เฮ็ดกอแดงจ้ะ งามๆ ไปไป เฮ็ดมันปูดอกนึง อยู่ข้างกันอีกสองดอก ก็ได้ไปเรื่อยๆอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้อง อย่าไปทอดแท้เดี๋ยวก็หาก่อนน่ะ ถ้าจะเป็นของเราไงมันก็เป็นของเราจ้ะ หาไปเลย ถ้าถึงเวลามันก็มากเองละเฮ็ด ตาเข้าตาเราบางทีเขาก็ไม่เห็นบางที เราหาก่อนบางทีคนอื่นมาทีหลังก็ยังได้เลยจ้ะ หาไปให้แต่ว่าเราใจชอบ หาไปเรื่อยๆอย่าใจร้อน นี่จ้ะอีกดอกนึงจ้ะ หน้าแหละจมูกงอดอกงามๆดอกนี่ แชมพูเดิน นี่จ้ะย่าดาวจะให้ดูเห็ดดอกนี่พี่น้อง นี่จ้ะ แตกย่าดาวถูก นี่จ้ะ ดอกใหญ่คักไหมเห็ดนาแหละเห็ดก่อแดงใหญ่ ไม่เอาด้วยจ้ะ ทิ้งไว้เป็นเชื้อเท่าแล้วเนาะ สองดอก ไม่หนาวดอกเลย เห็ดอันนี้ก็งามงามแต่ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะพี่น้องนากินได้เนาะ จ้ะ จ้ะ คนหาก่อนก็หาไป คนหลังก็ตามเอา ได้เรื่อยๆพี่น้อง แล้วเห็นมาแป๊บๆใช่ด้วย อืมเอาสิคะ อีกอันนี้ ได้มานี่ นี่จะเห็ดมันเริ่มขึ้นมันก็จะขึ้นตามก้นกันไปเรื่อยๆนี่ทุกคนหลังมาหาหลังยาดาวอีกก็ได้อีกเด้อจ้ะ เพราะเห็ดมันเริ่มขึ้นถึงไม่มากแต่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เราถมไว้แหละ จ้ะ จักที่เป็นปู่ที่เป็นคนมาหาก่อน นี่เตะเห็ดเลยนี่ <laughs> เอ้ยเนาะ ดีมีอย่าปานนี้ฮะ คนหาหลายหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ย่าดาวอยู่เกาะ แถวบ้านจะทางมาฝั่งอีฝั่ง อยู่ตรงข้ามกับย่าดาว นี่จ้ะย่าดาวจะให้ดูเห็ดปลานี่ ต้องเดินนี่มันจะปลานี่เห็นจ้ะ นี่มานี่ แล้วก็ไว้มานี่จ้ะ นี่ดอกน้อยในลืมนี่จ้ะ นี่ได้เห็นนี่ดอกน้อยทั้งนั้นนี่ ย่าดาวไม่เก็บนักนักเลยจ้ะ นี่ปลานี่ ดอกตุ้มเอาดอกตุ้มตัวแมวนี่ นี่ดอกตุ้มมันจ้ะ นี่ เออเน่า นี่จ้ะหวานเต็มไปนี่ ย่าดาวไม่เก็บด้วยจ้ะมันนักจ้ะพี่น้อง แต่แค่นี้ก็หุ่นอ่ะ จ้ะจะให้ปกลก หลังจากพักกินข้าวกันแล้วจ้ะ ดูนะ เห็ดปวกเห็ดปวก เอาคือเก่า พี่น้อง แต่มันเหลืองๆนี่จ้ะ โอ้ยเดี๋ยวดอกนึงเห็ดมันปูโอ้ยมีคู่แฝดอยู่ ไอ้เพื่อนอยู่จ้ะ ของหายาก <laughs> ไว้เก็บเอา อย่างอีเนี่ยสนี่ ย่าดาวก็เอาพวกอย่างอื่นใส่หลังแล้วจ้ะ น้ำหมากเฮ็ดก็ก็อีกจ้ะ หันหลังมาด้านหลังเจ้าของนั่ง ไปเรื่อยๆต่อจ้ะดูเห็ดปวกสองดอกนี่โคนเห็ดปวกเห็ดไอ้ก็เห็ดไอ้ น่าแลนะว่าโอ้นี่ลบบุเหยียบดอกนี่ ได้ดอกนึงจ้ะ นี่จะหาตามคนฝรั่งหาสวนกัน ย่าดาวหามาจากฝั่งนู่น ฝรั่ง หาจากตรงนี้ก็เป็นปันกันย่าดาวเข้ามา อันนี้ก่อน ช้าๆช้าๆ แล้วค่อยตัดดินพร้อมกันทีเดียวเลยจ้ะ หรือจากตาฝรั่ง <laughs> ฝรั่งพาลูกหน่อยมาหาเก็บ นี่จ้ะ ปิดหน่อย Thank you นี่จ้ะพี่น้องให้ดูอีกรอบกันจ้ะ ตอนนี้เราก็กลับเวนากลับมาหารถแล้วจ้ะไม่เห็นเฮ็ดเอนี่ก็เลยให้ดู นี่จ้ะ เฮ็ดอันนั้นก่อเฮ็ดแดง จ้ะ ตอนนี้ย่าดาวก็นักแล้วไม่เอาดอกจ้ะ ถึงจะมีดอกน้อยดอกใหญ่ได้ย่าดาวก็ไม่เก็บละ นี่เด้อจ้ะ จากช่องย่าดาวสะไพนอร์เวย์จ้ะพี่น้องมาดูเอาเฮ็ดก่อบานมาให้มาฝากกันดูจ้ะเฮ ดูก็ขึ้นดึง ดูแต่ละต้นแต่ละดอกนึงพี่น้อง นี่จ้ะ บานไปเริ่มกระดงฟัดเขา เต็มกันไปเรื่อยๆทั้งบนมันก็มีจ้ะไปไม่ถึงถ่ายไม่ถึงจ้ะ นี่จ้ะเห็ดแดงเห็ดกอสองดอกนี่ดอกนึงแล้วก็นั่นดอกนึง เอาไปแกงอุกินจักหน่อยก็น่าจะเนาะเพิ่มกันของเก่าไปอ่อนๆยังกันนี่ ก็ได้ไปกิน ไม่ได้ตัดขาเลยจ้ะ เก็บก่อนก็เริ่มบานแล้วอย่างเงี้ยบานเร็วเร็วจ้ะ พี่น้องดูเห็ดปวกเห็ดโคนดอกนี้จ้ะ ย่าดาวเห็นยาตุงตุงปิดอยู่ไง อุ้ยแต่ของหายากอยู่เรื่องพี่น้อง จ้ะ จ้ะ เก็บจ้ะเก็บ <laughs> งามงาม เราขาให้ดูเนาะจ้ะ เรางาม เราขาให้ดูกัน จ้ะ เอาเห็ดมาเหลา ปกติ ปกติตั้งนี้เอ เห็ดปวกที่มากเลยจ้ะเห็ดปวกก็ เห็ดปวกฝรั่งน่ะก็เอเห็ดมันปูหรือว่าเห็ดเหลืองอะจ้ะที่มาก แต่ปีนี้ไม่มีเลยจ้ะ ขนาดผลไม้ป่าไอ้ที่ว่าไอ้แบล็คเบอร์รี่เนี่ยจ้ะ หาเก็บไม่ได้เลยอุ้ยงามพี่น้อง งามจ้ะ ดอกงาม อันนี้มาตัดขาตัดนี่ โอ้ไม่ตัดหรอก โอ้ตัดแล้วจ้ะไปพี่น้องต่อจ้ะ พี่น้อง นี่จ้ะเดินกลางจะกลับบ้านมาเจอ งงมือก็ถอดแล้วจ้ะนี่อีกหูนึง เอากลุ่มนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ รอคุณปู่ชาอยากกลับบ้านแต่ว่าช้าจ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะ เก็บตังไว้ก่อน เอามันหมดดีเลยเนาะ เก็บเอาหมดเลยจ้ะ เอา นี่จ้ะมี ฟอชิกที่น้ำหน้าเอ้คุณนั่น บอกปู่ระวังนะทั้งคางกับตา เพราะว่าถ้าไม่เห็นกิ่งแกก็เหยียบจ้ะ โอ้ปิดไว้ที่นี่ที่เหลือ ปิดไว้จ้ะ อืม ปิดไว้ดอกนี่ อยากจะเอาอันนี้ โอ้ยเนาะ จ้ะ ยิ่งรีบ หน่อย ปิดไว้จ้ะ มาที่นี่ที่นี่ ที่เหลือก็ปิดไว้จ้ะ ได้ เพิ่มเพิ่มกันไป นี่จ้ะดอกเห็ด หาทางกลับบ้านหุ่นนี่จ้ะ แล้วก็ตั้งนี้อีกเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเนาะ เก็บก่อนแหละ อันนี้ลงกับปิดไว้ อันนี้ก็พอเอาได้ ไม่เอาทำนี้ก็ไม่ได้กิน เอายากอยู่เด้อจ้ะ ถุงมือกระถอดแล้วจ้ะ ดอกน้อย เห็นแล้ว กำลังจะขึ้นใส่เห็ด จ้ะ ถูกไว้ก่อนเอาไม่ได้เอาจักดอกเพราะมัน เป็นไอ้ นั่น มันเป็นยาม ว่าจะเอาลึกเอาย่ามก็ได้อยู่ดอกจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อยก็เอาซะเถอะเห็นแล้ว ได้เพิ่มมันป้ายหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง จะปิดป่าไว้ พี่น้อง คลิปนี้เก็บคลิปเก็บเห็ดนอร์เวย์เก็บเห็ดมันปูคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะเนาะมัน ค่ำมันเย็นแล้วหกโมงกว่าแล้วจ้ะคุณมาค่ำพูดแล้วก็เห็ดรอบบ้านมันก็ไม่มาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ะ คุณปู่ไปแหละ เท่าหิวเข่า ไปจ้ะพี่น้อง